ขายหมากบัว ก็ขายหมากลำไย
โดย
ใช่เฮือนเจ้าอยู่ไสน่ะ
เฮือนเฮาอยู่พู้น
อยู่ภู
มารับจ้างขายหมากบัว
มารับจ้างขายหมากบัว
โดย
เพิ่นให้มื้อเท่าไหร่อันนี้มารับจ้างนี่
มื้อ 5,000
มื้อ 5,000 5,000 กีบนี่ ป้าเจ้าจะได้เงินไปเฮ็ดหยังอันนั้นล่ะมารับจ้าง
ไปเฮียน
สิไปเรียน โอ้จะ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง วันนี้บ่เตียงก็มาเจอน้องหลาน้อยเพิ่น มาขายดอกบัวผู้เดียวสบายดีน้องหลา สบายดีโอ้ มาขายหยังอันนี้
ขายหมากบัวกับขายหมากลำไย
เดี๋ยวเด้อนะเดี๋ยวบ่าวขอหนีไม่นี่ขายหมากบัว ก็ขายหมากลำไย
โดย
ใช่เฮือนเจ้าอยู่ไสน่ะ
เฮือนเฮาอยู่พู้น
อยู่ภู
มารับจ้างขายหมากบัว
มารับจ้างขายหมากบัว
โดย
เพิ่นให้มื้อเท่าไหร่อันนี้มารับจ้างนี่
มื้อ 5,000
มื้อ 5,000 5,000 กีบนี่ ป้าเจ้าจะได้เงินไปเฮ็ดหยังอันนั้นล่ะมารับจ้าง
ไปเฮียน
สิไปเรียนโอ้จะได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ ได้จักพันแหละจะโฮมไว้นะ
ได้อันนั้นหลายพัน
ได้หลายพันแล้วในฮอดแล้วบ่20,000ฮอดแล้วโอ้จะเข้าโรงเรียนห้องปหยังไดล่ะ
แล้ว ห้อง ป .1
ป .1 จะชื่อจังใดเนาะ
ชื่อลิตา
ชื่อลิต้าโอ้อายุจักปีล่ะจื้ออยู่บ่
บ่จื่อ
บ่สิ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไผจ้างเจ้ามาขายนี่
ป้า
หึ
นะ
แม่เจ้าบ่จ้างฮะ
อืม
<laughs> บ่ละเพิ่นจ้างมื้อละ 5,000 บ่ โอ้โดย
โดย
เจ้าขายมื้อนี้ได้จักพันแล้วมื้อนี้
20
20,000 แหละ โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้กองเท่าไรจะขายล่ะ
กอง 10,000
10,000 โอ้ มักลำไยนี่เด้ซะ
หมากลำไยก็10
10,000 บ่อันนี้ มะกล้วยนี่ซะละคือมีบีเดียวนะ หึ
หมาก
อันมะกล้วยน่ะ 5,000 บ่อีหล่ะ
โดย
จะได้ขายจักงานแล้วมื้อนี้อันนี้ ขายจักงานแล้ว
ได้ขาย 3 อัน
ได้ขาย3อันแล้ว โอ้โดย จะได้เงินไป ไว้เข้าโรงเรียน เดี๋ยวนี้บ่ได้เรียนบ่
พักแล้วก็เรียน
พักแล้ว โอ้ เจ้าบ่ได้ดำนาบ่ใช่ล่ะ
แม่บ่ให้ดำ
แม่บ่ให้ดำโอ้ดีแล้วสามียันเจ้าเมื่อยเนาะ <laughs> เจ้าบ่ได้มีเอื้อยมีน้องบ่
มี
มีเพิ่นไปเฮ็ดหยังซะเอื้อยน้องเจ้าเพิ่นไปดำนาบ่
เอื้อยเราไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกอยู่ไสล่ะ
โรงสีนี่
อ๋อเฮ็ดเวียกอยู่ในโรงสีนี่ อ๋อนี่โรงสีข้าวนี่เนาะ โอ้เป็นกรรมกรเพิ่นบ่
โดย
โดยจะมีพี่น้องจักคนเนาะ ฮะ
หลายคน
หลายคน จะมีพี่น้องจักคนนะ
น้องสาม
สามคน น้องจักก็มีบ่
มี
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไอ้เฮือนเจ้าอยู่นี่บ่แม่นบ่อยู่นี่ฮะ อ๋อพี่น้องเอ้ยเป็นเฮือนพี่น้องเจ้าบ่มาขายอยู่นี่ล่ะ เฮือนไผ
เรือนแม่เรา
เฮือนแม่เจ้าอยู่นี่บ่ โอ้โดยพี่น้องเอ้ย ปลูกฮ้านมาขายนี่ ไผปลูกให้ฮ้านเจ้า
แม่
แม่
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ก็เห็นแม่เราอันน่ะออกมาอยู่เนาะแล้วก็ ออกมาแต่ส่วนหลายน่ะเจ้าบ่ขายแม่เจ้าบ่ได้มาขายนำบ่
เขาเจ้าจอดรถแม่เราก็ย่างออกมาขาย
โดยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าจอดรถก็แม่เจ้าย่างมาเบิ่งนำบ่ โอ้เจ้าจักอยู่บ่เงินน่ะ
โดย
หึ เงินใบ20ใบ10เจ้าจักบ่ แม่นบ่เบิ่งแต่ว่าสิทดสอบเบิ่ง ใบหยังอันนี้
ไปหาร้อย
ใบ 500 <laughs> อันนี้ได้ใบหยังอันนี้
ไปหา
ใบ5,000โอ้
โดย
โดยก็ฮู้อยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้ใบหยังอันนี้
ไปอันนั้น
ใบหยังติ๊กตัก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 ใบหยังล่ะ
ไป
หึ ใบหยังฮู้บ่ นี่จะว่าจะฮู้ <laughs> แสดงว่ายังบ่ฮู้จ้ะเอาเดี๋ยวเอาใบไม้เอาใบไม้ เอาใบไม้เบิ่งกันทดสอบเบิ่งก่อนพี่น้องเราสิฮู้เงินอยู่บ่เนาะ นี่ใบหยังอันนี้
ไปหาสิบ
บ่แม่น <laughs> ใบ20,000ใบ20,000อันนี้น่ะ <laughs> นี่ใบ20,000เนาะ อันนี้ใบหยังนะ
ไปหาร้อย
ใบ 500โอ้อันนี้ใบ
ไปหาพัน
5,000 อันนี้ใบ20,000
โดย
เด้อ อันนี้นะ อันนี้นะ อันนี้ละใบละแสน พี่น้องเอ้ยเราก็บ่ค่อยรู้ปานใดเพราะว่า เวลาอันน่ะมีคนจอดรถมาซื้อแล้วก็แม่เจ้ามาขายนำบ่
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เพิ่นก็ออกมาอยู่เนาะเมื่อกี้นี่ อึบ หาเงินโฮมไว้ไปเข้าโรงเรียนบ่ล่ะ
โดย
เจ้าอยู่ไสโรงเรียนเจ้าไปเข้าน่ะ
อยู่ในบ้าน
พู้ ปอเจ้าไปได้ไผไปส่งเจ้าน่ะ
พ่อเรา
พ่อเจ้า โอ้โดยพ่อเจ้าไปส่งบ่
โดย เอื้อยเราก็ยังบ่ได้พักโรงเรียน
หึ
เอื้อยเราก็ยังบ่ได้พักโรงเรียน
เอื้อยเจ้าบ่ได้ฝากโรงเรียน เจ้าอันเอื้อยเจ้าไปเข้าโรงเรียนอยู่ไสล่ะ
อยู่ในบ้านอยู่นำเราพู้น
อยู่ในบ้านพู้เข้าม.หยังเอื้อยเจ้า
ม.3
ม.3
โดย
ปอเอื้อยเจ้าอายุหลายแล้วบ่จักปีแล้วเอื้อยเจ้า
ประมาณ5-6 ปี
ประมาณ5-6 ปี <laughs> แม่นบ่เจ้าก็ยัง5-6 ปีเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย สงสัยน่าจะ10 ปลายปีแล้วบ่ แม่นบ่เพิ่นได้ผัวแล้ว ฮะ
ยัง
ยังทันได้ผัวโอ้ เจ้ามีเอื้อยจักคน ฮะ
เอื้อย
เอื้อยเจ้าจักคนวะ
3 คน
3 คนอ้ายเจ้ามีบ่ล่ะ
มี
มีจักคนอ้ายเจ้า
ผู้เดียว
มีผู้เดียวเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่นี่บ่
บ่
เพิ่นไปอยู่ไสซั้นน่ะ
ไปเป็นทหาร
เป็นทหารโอ้อ้ายไปเป็นทหาร โดยเจ้าอยากเป็นหยังล่ะเจ้า
อยากเป็นแพทย์เป็นหมอ
อยากเป็นแพทย์เป็นหมอโอ้เจ้าบ่ย้านเข็มบ่ เจ้าบ่ย้านเข็มชักยาบ่ <laughs> เป็นหยังคืออยากเป็นแพทย์เป็นหมอล่ะ หึ
อยากเป็น
อยากไปปัวคนบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
ใช้โรงหมออยู่ไสล่ะ โรงหมออยู่แถวบ้านนี่มีบ่
มี
อยู่ไสอยู่ทางใดชี้บอกระบ่าวดู
ซื้อไปในหั้น
พู้ ปอไกลบ่
บ่ไกลปานใด
เวลาเจ้าเป็นไข้เจ้าไปเข้าโรงหมออยู่ไส แล้วเจ้าบ่สบายหั้นนะ
บ่ได้เข้าโรงหมอกินยา
กินยาเอา โอ้มีอยู่บ่คนไปเข้าโรงหมออยู่ในเรือนเจ้า
โดย
บัดเวลาเพิ่นเจ็บเพิ่นบ่สบายหั้นนะ มีบ่ล่ะ
บ่มี
บ่มี
น้องเราก็ตัวร้อน
น้องเจ้าก็ตัวร้อน
โดย
น้องเจ้าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โดย
โอ้อยู่ไสน้องเจ้าตอนนี้
อยู่พู้นนำแม่เราพู้น
อยู่นำแม่พุอ๋อ อันเพื่อนเจ้าอันน่ะเพิ่นขายหยังล่ะ
เรือนเราบ่ได้ขายหยัง
อย่าว่าขายเพอขายมีบ่แม่นบ่
มีก็ขาย เผลอบ่ได้ขาย
ขายแต่มี
โดย
โอ้ไผขายแม่เจ้าบ่ โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
โดย
อันพ่อเจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังไสล่ะ
พ่อเราก็ไปเฮ็ดเวียกนำเอื้อยเราพู้น
เฮ็ดอยู่ไสล่ะ
อยู่ในโรงสีนี่
อยู่ในโรงสีนี่ โอ้เป็นโรงสีข้าวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพู้นเนาะ
โดย
อ๋อ ทางขึ้น เมืองไชยบุรีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเจ้ากินข้าวแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินนี่ล่ะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
หน่อไม้อันนี้ ฮะ ไผไปหา
พ่อเรา
พ่อเจ้าบ่ไปหานี่
โดย
โอ้ไปหา อันเจ้าได้ขายจักกองแล้วหน่อไม้มื้อนี้ล่ะ
ยังบ่ได้ขาย
ยังบ่ได้ขายเลยกว่าแต่กะบาปแท้ หมากลำไยก็ยังบ่ได้ขายเนาะ
ได้ขายล่ะ
ได้ขายแล้ว
โดย
มีได้ขายจักกองละ มื้อนี้
ได้ขายสาม
สามกองโอ้พี่น้องเอ้ย เจ้าบ่ร้อนบ่นั่งอยู่นี่ล่ะ
ร้อน
ร้อนอยู่
โดย
นั่งอยู่เบิดมื้อเลยบ่
มื้ออื่นก็นั่ง
มื้ออื่นก็นั่ง มื้อนี้ก็นั่งแต่เช้าพู้นบ่
ตอนแลง ตอนแลงพู้น
ตอนแลงนั่งฮอดตอนแลงพู้
ตอนแลงอยากมานั่ง
ตอนแลงก็มานั่งอีก โดยแหละเฮ้ยไปสิว่า โดยแหละเด้อ
โดย
เข้านักเรียนเว้าใช้น้ำจะกินบ่มีน้ำกินบ่เอาน้ำใช้มากิน
ไปกินอยู่พู้นก็ได้
ไปกินอยู่พุโอ้กระเป๋านั่นน่ะมีเงินอยู่บ่
มี
มีเท่าใดเบิ่งด้วย เงินขายเครื่องเจ้านะ
มีโทรศัพท์มีนำ
เงินขายเครื่องเจ้านะ โอ้พี่น้องเอ้ยได้เท่าไหร่ได้จักพันแหละ
โดย
อ๋อ ได้15,000นี่
โดย
อันนี้บ่จะขายน่ะได้มื้อนี้
โดย
ได้15,000กีบพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้เจ้ามือซำใดมือใบหนึ่งนี้ ซำนี้บ่
โดย
เพิ่นจ้างเจ้าหั้นใด โอ้พี่น้องเอ้ยแล้วเจ้าไปซื้อกินหยังมานี่ล่ะ หึ
กินข้าวอยู่ในนี้ก็ได้
กินข้าว ขนมได้เจ้าบ่ได้ซื้อกินบ่ บ่อยากบ่ อยากอยู่บ่ขนม
โดย
ฮะ บ่อยาก โอ้อย่ามาอยากอย่ามาอยากแล้วบ่าวสิเอามาให้กิน
โดย
อยากอยู่บ่หรือบ่อยาก
บ่อยาก
บ่อยากโอ้ดีดีพี่น้องเอ้ยเจ้ากินหยังซะแต่ละมื้อล่ะ
กินแกงหน่อไม้ บางมื้อก็กินต้มไก่
<laughs> บางมื้อก็กินต้มไก่ไก่เอามาแต่ไส
อยู่ในเรือน
อยู่ในเรือนอ๋อไผต้มให้กินพ่อเจ้าบ่
โดย มี
โดยพี่น้องเอ้ย โธ่ เราก็ขายมุงกระท่อมน้อยอยู่นี่แหละเนาะ พี่น้องเอ้ยมีดอกบัวอยู่หน้าอันน่ะ โรงสีข้าวใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางอันน่ะไปเมืองไชยบุรีเนาะเรือนเลาก็อยู่ทางในพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่นี่แหละเนาะ แล้วก็ออกมาปลูกขายอยู่นี่พ่อเลาก็เฮ็ดงานอยู่โรงสีนี่เป็นกรรมกร แล้วก็แม่เลาก็เฝ้าเรือนแล้วก็
เป็นหัวหน้า
เอื้อยเลาก็อยู่นี่เนาะ ฮะ
พ่อคันพ่อเราเป็นหัวหน้า
พ่อเจ้าเป็นหัวหน้า
โดย
เป็นหัวหน้าโรงสีนะ ป๊าโต้พี่น้องเอ้ยแล้วได้เงินเดือนหลายบ่อีหล่ะ
โดย ได้หลาย
ได้หลาย ป๊าโต้ได้จักล้านเดือนหนึ่ง หึ หลายล้านบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย ลึกแท้ได้เป็นหัวหน้า <laughs> อยู่โรงสีอีก ใช่นาเจ้าบ่มีบ่ล่ะ
มีอยู่ในบ้าน
อยู่ไสนาเจ้า ฮะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านพุ
โดย
โอ้ส่วนหลายเจ้านอนอยู่เรือนมีหรือไปนอนในบ้าน
นอนอยู่พี
นอนอยู่พี่ เอื้อยอ้ายเจ้าก็อยู่นำกันนี่บ่
โดย
โอ้โดยพี่น้อง
อ้ายเราไปอยู่สวรรค์
อ้ายเจ้าไปอยู่สวรรค์ เพิ่นเฮ็ดงานหยังล่ะ เป็นทหาร
โดย
อ้ายเป็นทหารเนาะบ่เตียงก็ลืมพี่น้องเอ้ย ดอกบัวนี่ไผเอามาให้เจ้า
แม่เราแต่ละมื้อบาดบัดมันเบิดแม่เราก็ไปเอามาขาย
เจ้าจักอยู่บ่เพิ่นไปเอาอยู่ไส
จาก
อยู่ไสล่ะ
เพื่อนนายสวยอยู่ในบ้าน
เอานำหนองบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปเอาอยู่ในหนองอยู่ในบ้านพู้นแหละ ดอกไม้นี่แม่น หน่อไม้นี่แม่นอันพ่อเจ้าไปหาบ่
โดย
ไปหามื้อนี้บ่หรือแต่วานนี้
ไปหามื้อนี้
ไปหามื้อนี้ไผเผาให้เจ้าล่ะ
เราเผา
เจ้าเผาเอง
โดย
คือเก่งแท้เจ้าบ่ร้อนบ่นี่ ฮะ เจ้าบ่ร้อนไฟบ่ ป๊า โต้เจ้าเผาอยู่ไสล่ะ จุไฟบ่เผาน่ะ
เผาอยู่ในห้อง
จุเผาใช้ถ่านบ่ โอ้พี่น้องเผาเองอีกว่าซั่น
โดย
เนาะเก่งอีหลีอันนี้ โต้พี่น้องยังบ่ได้ขายจักกองอยู่เพิ่นเอิ้นหน่อไม้หยังล่ะ
จ้ะ
บ่จัก <laughs> บัดหมากลำไยเด้ซะไผไปเอามาล่ะ
แม่เราไปเอามาแต่หมักบะอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านพุ
โดย
ของอีหล่าเองบ่ได้ซื้อเอา
ซื้อเอา
ซื้อเอา โดยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ซื้อเอา
โดย
โต้ หวานอยู่บ่นี่ละบ่าวชิมเบิ่งได้บ่ ชิมได้บ่ พี่น้องชิมเบิ่งก่อนเด้อ พี่น้องลำไยเนาะ พูดละ 10,000 10,000 ประมาณ30กว่าบาทพี่น้อง แซ่บ หวานอยู่เจ้าก็กินอยู่บ่ล่ะ
กิน
กินอยู่บ่
หมากมันหล่น
หมากมันหล่น
โดย
บัดมันบ่หล่นนี่เจ้าก็บ่ได้กินบ่นี่ อยากอยู่บ่ หึอยากอยู่บ่นี่
กินหลาย
เป็นหยังคือบ่อยาก
บ่อยาก
อย่ามาอยากแล้วบ่าวสิซื้อให้กินเอาบ่แล้วบ่าวสิซื้อให้เจ้ากินเอาบ่ <laughs> อย่ามาอยากเฮือนในเฮือนเจ้าก็ยังมีอยู่บ่ อันนี้หมากใหญ่นี่เบิดแล้วเบิดเท่านี้บ่
ขายเบิดละ
ขายเบิดแล้ว โอ้พี่น้องยังเหลือเท่านี้เนาะ เอาใส่ถุงให้ละบ่าวซะ ละบ่าวสิซื้อซอยนี่ เพิ่นก็มาซื้อดอกบัวเนาะ อันละ10,000ขายให้เพิ่นก่อนนี่ล่ะ ใส่ถุงให้เพิ่นไป อันละ10,000 พันกีบพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงบ่อ้าย ลูกค้าฮักบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูกค้าฮักเองอีกใส่ถุงให้เพิ่นนี่ล่ะใส่ถุงให้เพิ่นดูเอาถุงใส่ให้เพิ่นดู <laughs> เออ ไม่ค่าน้อย ไม่ค่าน้อยร้อยล้าน <laughs> พี่น้องเอ้ย เอ้ามันขอบใจเพิ่นแหละ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจแหละว่าเพิ่นซื้อของช่วย <laughs> ได้10,000ได้25,000ได้เด้ <laughs> เอาหมักน้ำใยใส่ถุงให้ละบ่าวดูบัดหมักน้ำใยใส่ถุงดู บ่าวสิซื้อหมักน้ำใยช่วยบัดละบ่าวสิไปล่ะ สิกลับก่อนค่ำแล้วละบ่าวก็ได้ ใส่ถุงล่ะ สิเมาช่วยให้มันเบิดเจ้า มึงละบ่าวสิใส่ช่วย อึบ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  เออใส่อีก ใส่อีกนี่ใส่อีกถุงนึงมาใส่อีกนี่ เดี๋ยวบ่าวสิเอาหมดนี่เบิดสามมัด มา โอเค โอเค เด้อนั่นละ ยัดลงเลย เอาใส่นี่ละ นี่ เด้อ เอามาตัวนี้ใช้อีกบ่นี่ใช้ได้บ่เอาจับถุงนี่ใส่น้ำกันตีถุงเด้อ นี่ยัดใส่โลดมันจะบ่เปลืองถุงเจ้า อึบ โอเค เท่าไหร่บัดนี้ ฮะ บ่จักบ่อ๋อเพราะว่าแต่เก่านี่ถ้าเห็นลูกค้ามานี่แม่เลาสิออกมาขายพี่น้อง แม่เลาสิแล่นออกมาแต่เรือนพู้นแหละมาขายแม่มาขายให้บ่
โดย
เจ้าก็นั่งเฝ้าอยู่เนาะ โดยพี่น้องเอ้ย ทั้งเบิดนี่ก็30,000นี่ล่ะ30,000 กีบมัดละ10,000เนาะ
โดย
เดี๋ยวบ่าวสิหาเงินให้เจ้าก่อนเด้อบาดนี้30,000พี่น้องเอ้ย เอ้าบัดนี้ละบ่าวสิ เอาให้เจ้า40,000เนาะอันเจ้าก็ทอนมาให้ละบ่าวใบ10,000นี่ล่ะ
โดย
ใบที่เพิ่นให้เมื่อกี้นี่เพิ่นใบเพิ่นให้เมื่อกี้นี่เจ้าทอนมาให้ละบ่าว
ใจเด้อ
ซอยเหมาหมักลำไยซอยลาวพอดี บัดนี้ตัวนี้อันน่ะละบ่าวสิให้เจ้าเด้อนี่เด้อ
โดย
ให้เจ้าไว้เจ้าอยากกินหยังเดี๋ยวนี้
บ่ได้อยากกิน
บ่อยากกิน <laughs> มีแต่โฮมไปเข้าโรงเรียนบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยโฮมไปเข้าโรงเรียน ไว้ไปซื้อกินอยู่โรงเรียนบ่ล่ะ
โดย
มีหยังขายอยู่โรงเรียน
มีพวกขนม
ขนมถุงเท่าใดเพิ่นขาย
ขนมถุงละพัน
ถุงละพัน
โดย
อ๋อสมมุติว่า10,000นี่เจ้ารู้อยู่ว่าใบหยังนั่น
ใบ10
10,000ซื้อได้จักมื้อซื้อได้10มื้อพู้นบ่เนี่ย โอ้ถุงละพันพี่น้องแนวอื่นได้ซะเจ้าบ่กินกินแต่ขนมนะ
กินข้าวปุ้นนำ
กินข้าวปุ้นพร้อมอ๋อ
มื้อหนึ่งบ่ได้กิน ข้าวเช้าก็ซื้อข้าวปุ้นกิน
โอ้ข้าวปุ้นถ้วยเท่าไรล่ะ
ถ้วย2,000
2,000โอ้ โดย เอาซั่นละบ่าวอันนี้สิเอาละบ่าวสิเอาให้เจ้า30,000 อันนี้ละบ่าวเอาให้เจ้าเด้อเอาให้เจ้าอันไว้โฮมไว้ไปซื้อกินอยู่โรงเรียนหั้นแหละเนาะ
โดย โดย โดย
เจ้าอยาก เพิ่นอยากโฮมไว้ไปเวลาเปิดเทอมแหละไปซื้อกินอยู่โรงเรียนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแม่เลาจ้างมื้อละ5,000 กีบเนาะ
โดย
โอ้เอาอันนี้30,000แต่เจ้าซื้อมื้อละพันนี่เจ้าสิซื้อได้อยู่เดือนหนึ่ง30มื้อเนาะไอ้ล่ะเอา
ขอบใจเด้อ
<laughs> เอาเก็บไว้บัดนี้เก็บไว้แล้วบ่เอาไปปะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ถ้าขายบ่เบิดเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดนี่เก็บมาไว้ในเรือนพู้นบ่
โดย
มื้ออื่นเจ้าก็มาขายอีกบ่ โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปซั่นละบ่าวกลับเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
สบายดีก่อนสบายดีบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
สบายดี
ละบ่าวไปปะเด้อบัดนี้เด้อ กินอยู่บ่ขนม บ่กิน กินบ่นม นมก็บ่กิน <laughs> แล้วบ่าวสิเอาให้ได้กินบ่ นมเล็กแต่ซอยกินบ่ บ่เอา โอ้บ่กินหยังพี่น้องเอ้ย เนาะเอาละบ่าวมื้อป้าได้อซะบัดนี้เด้อ บ๊ายบายกันนี่ล่ะ บ๊ายบาย <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป บ่เตียงเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาเจอน้องน้อยเพิ่นเนาะมาขาย ดอกบัวแล้วก็มีหน่อไม้แล้วก็มีหมากลำไยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลายอย่างอยู่ แม่เราไป พ่อเราไปเอามาให้ขายแล้วก็มานั่งขาย เพิ่นจ้างน้องน้อยเลาขายนะมื้อละ พันเอ้ยมื้อละ5,000พี่น้องนี่เนาะ มื้อละ5,000กีบว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็อันโฮมไว้อันน่ะ เอาไว้ไปเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ไว้เงินไปซื้อโรงเรียนเพราะว่า เรา ตอนนี้น่ะปิดเทอมเราเวลาเปิดเทอมน่ะเราก็ ซื้อกินอยู่โรงเรียน ซื้อข้าวต้มขนมเลาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อแนวกินแนวอยากเลาหั้นแหละ ก็อัน มื้อละพัน2,000กีบแล้วว่าเพราะว่าเราซื้อก็ บ่ได้เปลืองปานใดพี่น้องเอ้ยค่อนข้างที่จะเป็นเด็กน้อยที่ ดุมั่นขยันเพียรแล้วก็ค่อนข้างที่ จะฉลาดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วแต่ว่าเราก็เว้าบ่อยากเป็นปานใดเรื่องเงินคำก็บ่อยากเป็นปานใดพี่น้องเอ้ย น่าจะประมาณ6-7ปีประมาณนี้แหละอายุเราก็ได้ก็เป็นคนอยากอวบๆหน่อยหนึ่งเนาะก็ มารยาทดีเว้าจาก็ดีพี่น้องเอ้ย เนาะโอ้น่ารักน่ารักพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแลงแล้วก็สิขอตัวกลับบ้านกลับช่องก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะ